ข้อความต่างมิติ จาก Kryon ฉันอยากจะให้พวกคุณพูดออกมาดังๆจังเลยว่า ฉันก็รักพวกคุณเหมือนกัน การติดต่อสื่อสารกับเหล่าเทพเจ้าผู้นำทางของเรา คำถาม Kryon เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เรื่องเทพผู้นำทางนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะว่าพวกเราไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้ ดังนั้นแล้วอะไรคือหลักฐานข้อพิสูจน์ล่ะ คำตอบก็อย่างที่นักดาราศาสตร์ผู้โด่งดังคนหนึ่งของพวกคุณเคยเขียนเอาไว้นั่นแหละว่า พ่อของคุณรักคุณไหม ถ้าคำตอบคือใช่ รักมากเลย งั้นก็พิสูจน์สิ บางครั้งข้อพิสูจน์ของเรื่องที่จับต้องไม่ได้แบบนี้ มันก็อยู่ในการกระทำและพลังงานรอบๆตัวของพวกคุณเองนั่นแหละ ซึ่งมันไม่สามารถมองเห็นได้ในระบบสี่มิติของพวกคุณ ที่พวกคุณกำลังเดินไปรอบๆอยู่นั้น และมันก็เป็นกรณีเดียวกันกับเรื่องของความรักที่น่าทึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อพวกคุณตกหลุมรักใครสักคนเข้าแล้ว พวกคุณก็จะสามารถรู้สึกถึงมันได้ และรู้ว่ามันมีอยู่จริงๆ จนแทบจะสามารถใช้มีดตัดเจ้าพลังงาน ความรักนั้นออกเป็นชิ้นๆได้เลยทีเดียว มันเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมมาก และมันก็มีอยู่จริงๆมากซะด้วย แต่ว่าพวกคุณก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้ มันมีอยู่จริง แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นได้ ด้วยเหตุนี้เจ้าพลังงานที่พวกเราเรียกกันว่า น้ำซุปแห่งเทพเจ้าผู้นำทาง จึงเริ่มจะมาเคาะประตูบ้านของพวกคุณแล้ว เพื่อประกาศให้พวกคุณรู้ว่าพวกเขามีอยู่จริงๆ แต่ไม่สามารถมองเห็นได้ คล้ายๆกับความรักนั่นแหละ เอาล่ะ นี่คือข้อพิสูจน์ในโลกสี่มิติของพวกคุณนะ มีพวกคุณจำนวนเท่าไหร่แล้วที่กำลังมองเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบสอง หรือ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ อยู่บนหน้าปัดนาฬิกา หรือบนสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ มีพวกคุณจำนวนเท่าไหร่แล้ว ที่มักจะถูกดึงดูดให้หันไปมองดูหน้าจอดิจิตอลของอุปกรณ์ไฟฟ้า ในเวลาที่มีตัวเลขพวกนี้ปรากฏขึ้นมาพอดิบพอดี แล้วพวกคุณไม่คิดบ้างหรือว่า มันช่างเป็นความบังเอิญอะไรขนาดนี้ แล้วมันจะต้องปรากฏขึ้นมาแบบนี้อีกสักกี่ครั้งกัน พวกคุณถึงจะเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่รักทั้งหลาย คราวหน้าถ้าพวกคุณเห็นมันอีก ให้แสดงความยินดีกับมัน เพราะว่านี่คือคำทักทายจากเหล่าเทพผู้นำทางของพวกคุณ ที่กำลังร้องทักว่า เฮลโลอยู่ มันเป็นพลังงานของเหล่าเทพผู้นำทางของพวกคุณ ที่กำลังร้องบอกพวกคุณว่า พวกเราอยู่นี่ ดังนั้นครั้งต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นอีก ฉันอยากจะให้พวกคุณพูดออกมาดังๆจริงๆเลยว่า ฉันก็รักพวกคุณเหมือนกัน แล้วจากนั้นทวยเทพที่รักทั้งหลาย พวกคุณก็จะเริ่มติดต่อสื่อสารกันแบบหลากมิติทั้งสองทางได้ ซึ่งมันจะยอดเยี่ยมมาก อย่างที่พวกคุณไม่เคยคิดมาก่อน เพราะว่ามันจะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบมีสมาธิทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โดยที่ดวงตาของพวกคุณยังเปิดกว้างอยู่ ไม่ต้องหลับตา และเป็นไปในขณะที่พวกคุณยังตื่นอยู่ และยังเดินไปเดินมาอยู่ หรือว่าพวกเราควรจะใช้วิธีการอื่นดี ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากรับชมกันแล้วคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ